กายกระสับกระส่ายเนี่ยถามว่าได้ไหมเนี่ยกระสับกระส่ายเนี่ยมันได้แปลว่าป่วยก็ได้แปลว่ากระสับกระส่ายก็ได้แต่ว่าคำว่ากายในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าร่างกายแต่มันแปลว่าหมู่เห็นไหม แต่เขาเอาบาลี มาผสมกับภาษาไทยแล้วทำเพราะว่าบาลีเนี่ยมันแปลว่ากาย แต่กระสับกระส่ายเนี่ยมันเป็นภาษาไทย หมู่เนี่ยภาษาบาลีก็เรียกกายเหมือนกัน นะหมู่นี่ก็เรียกกายเหมือนกัน แล้วทีนี้กระสับกระส่ายเนี่ย มันคือความป่วยความเจ็บความไข้นั่นแหละความที่ไม่สบายนั่นแหละ ทีนี้ก็เอาภาษาบาลีมาบวกกับภาษาไทยกายกระสับกระส่ายเรานี่จะไปเห็นภาพว่าร่างกายเท่านั้นแต่จริงๆมันแปลว่าหมู่แห่ง หมู่ที่ป่วยนี่ก็คือมีอะไรรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณน่ะที่มันไม่ ที่มันมี ที่มัน มีการไม่สำรวมมีความที่แบบว่า น้อมไปอ่ะ มีความเจ็บไข้มีการน้อมไป มีความ มีฉันทะราคะนันทิตัณหามีความเพราะมันมีความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ แต่กายนี้มันก็ป่วยมันก็เป็นของมันอย่างนั้น มีสิ่งหนึ่งนะที่ปองจะพูดอีกนะที่ยังพระองค์บอกว่ากายนี้เปรียบเหมือนดังโลกเหมือนหัวฝีเหมือนลูกศรเนี่ยคำว่าเหมือนในที่นี้น่ะเหมือนจริงๆตอนนั้นปองก็ตอบผิดนะว่ามันเป็นอุปมาจริงๆมันไม่ใช่อุปมานะเพราะว่าคำว่าเหมือนเนี่ยมันทำให้ปองเข้าใจว่าอ๋อพระองค์อุปมาแต่จริงๆมันไม่ใช่ คำว่ากายเนี่ยร่างกายเนี่ยมันเหมือนดังโลกเหมือนหัวฝีเหมือนลูกศรเนี่ยเป็นของลำบากเป็นของทนได้ยากเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น ร่างกายเนี่ย มันเป็นรังของโรคนะ โรคเนี่ยโรคโลคาเนี่ยที่เป็นโรค มันเป็นอะไร โรคเริมโรคลำไส้โรคอะไรนะ โรคหิดเปื่อยที่พระองค์ไล่มานั่นเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยเป็นรังของโรค ที่เราได้ฟังพระสูตรอะ โรคดีซ่านโรคอะไรที่พระองค์ไล่มานั่น พระสูตรอะนี่แหละขันธ์ห้าเป็นรังของโรค พระองค์จึงบอกว่าขันธ์ห้าเนี่ยให้เรารู้เลยว่ามันเป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศร เพราะมันเป็นความที่มันแบบไม่น่าเอาไม่น่าเป็นอ่ะ พระองค์กำลังจะบอกเราอย่างนั้นให้เราเห็นเป็นอย่างนั้น ถามว่าขันธ์ห้ามันน่าเอาน่าเป็นไหมเดี๋ยวมันป่วยเนี่ยเหมือนปองเนี่ย ไตไม่ดีเนี่ย ปองรู้เลยเจ็บปวดเอวสองข้างนั่งเนี่ยนั่งไม่ได้นานนั่งก็จะปวดขาเนี่ย เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรเป็นเหน็บชาใช่ไหมภาษาไทยเนาะ เป็นเหน็บชาเร็วมากนั่งแป๊บเดียวเนี่ยจะโอ้โหจะ เห็นไหมมันเป็นรังของโรค พระองค์ให้เห็นว่ามันเหมือนเป็นโรคเป็นหัวฝีเป็นลูกศรให้เห็นคือให้เราเห็นโทษมัน ให้เราเห็นว่า มันน่ะมีโทษ ถามว่าคุณมันมีไหม มันมี ตอนมันสวยไง นั่นแหละคุณของมันน่ะตอนมันสวยตอนมันกำลังเบ่งบานกำลังอายุ ย่างเข้าวัยที่ละอ่อนอย่างเงี้ยเนาะ วัยหนุ่มสาวในแข็งแรง แต่ พระองค์ก็บอกว่า เห็น ความไม่มีโรคซ่อนอยู่ในความมีโรคอ่ะซ่อนอยู่ในความไม่มีโรคอ่ะ เห็นความชราเนี่ยซ่อนอยู่ในความหนุ่ม แสดงว่าพระองค์ให้เห็นอะไร ให้เห็นทั้งสองด้านนั่นแหละเห็นโทษของมัน จากที่เราสวยๆเนี่ยจากที่เราหล่อเนี่ยเป็นหนุ่มมีร่างกายแข็งแรง สิ่งที่ซ่อนอยู่คืออะไรโรคความแก่ นะ ความตุย ใช่ไหมนี่แหละให้เราเห็นคุณเห็นโทษแล้วก็ให้เห็นอุบายเป็นเครื่องสลัดออก ก็คือการกำจัดสันทราคะนั่นเองเรามีความยินดีพอใจอะไรแสดงว่านั้นเราเพลินเพลินก็ให้เรากำจัดด้วยการ โยนิโสมนสิการ ให้เรามารู้กับอิริยาบถในการยืนเดินนั่งนอนก็ได้รู้กับอิริยาบถในการเคี้ยวการลิ้ม นะการถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยให้เรามารู้อย่างนี้ ให้เรามีสติอย่างนี้หรือมาสนทนาธรรมมาท่องพระสูตรสาธยายพระสูตรไข้ควรพระสูตรอย่างเงี้ย ให้เราทำอยู่อย่างเงี้ย นี่คือการกำจัดสันทราคะ นะ ถ้าเราทำอยู่อย่างนี้เนืองๆนี่คือการเดินมรรคเลยแล้วการเดินมรรคเนี่ยคือการกำจัดฉันทราคะนั่นเอง นะ ความยินดีพอใจในกามในพยาบาทเบียดเบียนมันก็จะลดน้อยลงเห็นไหมนี่คือวิธีกำจัดพระองค์จึงให้เรามาโยนิโสมนสิการ มาทำไว้ในใจโดยแยบคายทำให้อาสวะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้น หรืออาสวะที่เกิดขึ้นแล้วก็จะถูกละไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็กลายเป็นเราโยนิโสมากๆมันจะทำให้เราเป็นผู้ไม่ประมาทเมื่อเราเป็นผู้ไม่ประมาทพระองค์บอกว่านี่เรากำลังเจริญอินทรีย์คือสัตทินรีวิริยินทรีย์สตินทรีย์สมานทินทรีย์แล้วก็ปัญญินทรีย์ย่อมถึงความเจริญบริบูรณ์